ถ้าห้าส่วนด้วย x ลบสามลบกับสามสิบส่วนด้วย x กำลังสองลบเก้าเท่ากับหนึ่งแล้ว x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าใด นี่ก็บอกว่าห้าส่วนด้วย x ลบสามก็ห้าส่วนกับ x ลบสามก็ลบกับสามสิบส่วนด้วยอ่า x กำลังสองลบเก้าก็เท่ากับหนึ่งนะ เพราะนั้นก็อันนี้ก็คือแยกได้เป็น x ลบสามกับอะไร x บวกสามอย่างนี้ เพราะนั้นครนก็คือได้ตัวนี้ครนคือ x ลบสามแล้วก็ x บวกสาม ก็เอานี้มาหารครนก็คือได้เป็นตัวนี้ก็คือมาคูณกับห้าก็เป็นห้าคูณกับ x บวกสามแล้วก็ลบกับสามสิบ ก็ตัวนี้หารตัวนี้ก็ได้หนึ่งขึ้นมาคูณกันนี้ก็สามสิบก็เท่ากับหนึ่ง เพราะนั้นใน ห้า x ก็เป็น ห้า x นี้เอาไปคูณสามก็เป็นสิบห้า สิบห้าลบสามสิบก็เป็นลบสิบห้า ก็เท่ากับตัวนี้หารอยู่ก็ย้ายขึ้นมาคูณกันหนึ่งขึ้นมาคูณกันหนึ่งก็ได้เป็น x กำลังสองลบเก้าอย่างนี้ เพราะนั้นก็ย้ายข้างให้ข้างเป็นศูนย์ก็ x กำลังสองลบ ห้า x แล้วก็ลบเก้าก็บวกสิบห้า ก็ได้เท่ากับ x กำลังสองแล้วก็อ่า ลบ ห้า x แล้วก็อ่า บวกหก เพราะนั้นก็ได้เป็น x x สอง สามลบลบเช็คพจน์กลางก็ได้เพราะนั้น x ก็เท่ากับสองกับสามเท่ากับสองกับสาม แต่ว่าถ้าเราแทน x ด้วยสามแทน x ด้วยสามนี้แล้วส่วนเป็นศูนย์นะ ก็ใช้ไม่ได้นะส่วนเป็นศูนย์ใช้ไม่ได้เพราะนั้นสามก็ใช้ไม่ได้ เพราะนั้นก็เหลือแต่สองตัวเดียวก็ถามว่า x กำลังสองบวกหนึ่ง x กำลังสองบวกหนึ่งก็คือสองกำลังสองบวกหนึ่ง ก็สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าก็ตอบห้า